สวัสดีครับทุกๆท่านขอต้อนรับสู่ Super Comment by Supersamart ครับเรียกว่ากีฬาเทคบอลได้รับความสนใจจากแฟนกีฬาชาวไทยเป็นอย่างมากครับสังเกตได้ว่าคลิปที่มีคนไทยลงทำการแข่งขันยอดคนดูหลักหมื่นถึงหลักแสนกันเลยทีเดียวครับด้วยสไตล์การเล่นที่ร้อนแรงและก็ดุดันถูกอกถูกใจแฟนกีฬาชาวต่างชาติเป็นจำนวนมากครับและก็มีคอมเมนต์มาอย่างมากมายครับที่พูดถึงสไตล์การเล่นเทคบอลของผู้เล่นทีมชาติไทยโดยเฉพาะเมื่อได้เห็นการฟาดของผู้เล่นทีมชาติไทยแต่ละครั้งแต่ละครั้งเรียกว่าอ้าปากค้างกันเลยทีเดียวโดยคอมเมนต์บอกว่า ครั้งนี้คือครั้งแรกที่ไทยเข้าร่วมแต่สำหรับครั้งต่อไปพวกเขาจะได้แชมป์อย่างแน่นอนบางคนก็บอกว่าหลังจากนี้อาเซียนพวกเขาจะเป็นแชมป์กีฬาประเภทนี้ได้อย่างง่ายดายอย่างไรเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์เหล่านี้กันแบบเต็มๆกันเลยครับฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับเมื่อพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับคอมเมนต์จากชาวโลกที่พูดถึงนักกีฬาเทคบอลของทีมชาติไทยไปฟังกันเลยครับ มาเริ่มต้นกันที่คอมเมนต์แรกครับคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าสักวันหนึ่งนะประเทศไทยพวกเขาจะกลับมาพร้อมนักมายากลของพวกเขาและมีความเป็นมืออาชีพในกีฬาประเภทนี้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าในฐานะที่ฉันเป็นชาวมาเลเซียฉันภูมิใจกับเพื่อนบ้านชาวไทยของฉันแต่ฉันก็ยังรู้สึกแปลกเมื่อเห็นลูกบอลอยู่บนโต๊ะปิงปองเดี๋ยวก็ชินครับเรื่อยๆนะครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเทคบอลนี้นะใหม่สำหรับประเทศไทยแต่พวกเขาสามารถเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมปีหน้าพวกเขาอาจจะมาเพื่อคว้าแชมป์คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านักกีฬาไทยทุกคนนะดัดแปลงมาจากเซปักตะกร้อกีฬาดั้งเดิมของเขาและเขาก็ทำได้อย่างดีเลยทีเดียวคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทีมไทยได้เปรียบเรื่องทักษะของเซปักตะกร้อผมว่าประเทศอื่นๆนะคงพัฒนาฝีมือได้เร็วแบบนี้เช่นเดียวกันใช่เลยครับทีมอาเซียนจัดไปเลยครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำให้กีฬาชนิดนี้นะน่าสนใจมากขึ้นเพราะมีการโชว์ทักษะของทีมไทยแบบเราคิดว่าฝั่งตะวันตกเขาต้องชอบสไตล์แบบไทยอย่างแน่นอนมันน่าตื่นเต้นดีคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าหากเทคบอลยังอนุญาตให้มีการเล่นแบบนี้ได้ในอนาคตไม่นานประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะเป็นแชมป์และก็ครองแชมป์เทคบอลคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารอเกาหลีใต้มาเลเซียหรืออินโดนีเซียมาร่วมงานนี้ไม่ไหวแล้วคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าหลังจากจบเกมนี้นะผู้ชมทั่วโลกจะชอบดูเกมตะกร้อมากเพราะจะท้าทายมากขึ้นคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอินโดนีเซียลาวมาเลเซียเมียนมาไทยได้เวลาแล้วที่พวกคุณจะรวมตัว คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไทยเนี่ยยังด้อยกว่าเรื่องของความแม่นยำถ้าพวกเขาพัฒนาแล้วแชมป์โลกสำหรับพวกเขาจะอยู่ไม่ไกลมงแม่นสุดๆควรซ้อมบ่อยๆคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า ทุกจังหวัดของประเทศไทยพวกเขาเนี่ยเล่นเซปักตะกร้อจึงเป็นกีฬายอดนิยมนอกเหนือจากฟุตบอลคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไทยแลนด์พวกคุณเนี่ยแสดงให้เห็นถึงสิ่งมหัศจรรย์คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไทยของเราเนี่ยส่งโค้ชไปเกาหลีและก็ญี่ปุ่นเพื่อให้เรียนรู้การเล่นเซปักตะกร้อเมื่อสิบปีที่แล้วและตอนนี้ประเทศเหล่านั้นก็รู้เทคนิคและการดีดตัวเตะลูกกลางอากาศคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเมื่อเอากีฬาเซปักตะกร้อโบราณมาประยุกต์กับกีฬาสมัยใหม่ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยด้วยทีมจากเอเชียจะครองเกมนี้ได้อย่างแน่นอนใช่ที่สุดเลยครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไทยเนี่ยตอนนี้พวกเขามาเช็คอินแล้วจะรอก็แต่มาเลเซียอินโดนีเซียเวียดนามเป็นรายต่อไปเราเนี่ยจะครองกีฬานี้ไปด้วยกันคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ายังแปลกใจว่าทำไมคนทั้งโลกถึงยังไม่ยอมรับกีฬาเซปักตะกร้อกีฬานี้ให้ความบันเทิงมากกว่าการขี่ม้าในโอลิมปิกและทุกคนสามารถเรียนรู้ได้เพราะราคาถูกและก็เข้าถึงได้ง่ายอันนี้ถูกต้องที่สุดครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศอาเซียนจะครองกีฬาเทคบอลอย่างแน่นอนด้วยสไตล์ตะกร้อคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันสงสัยเสมอว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าพวกเขาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเล่นตะกร้อเข้าร่วมกับเทคบอลและในที่สุดฉันก็ได้เห็นมันเป็นอย่างไรบ้างครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าโอ้พระเจ้าของฉันคนไทยเนี่ยมีปีกที่ล่องหนได้หรือพวกเขาบินได้อย่างไม่น่าเชื่อน่าตื่นเต้นและฉันชอบมันคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านักกีฬาจากเอเชียอาคเนย์จะครองกีฬาประเภทนี้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเชื่อว่าหลังจากนี้จะไม่มีใครเอาชนะไทยได้นานหลายปีขอให้เป็นอย่างนั้นนะครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า ฉันอยากให้มาเลเซียต่ออายุความเป็นปรปักษ์ของกีฬาตะกร้อในกีฬาเทคบอลนี้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านักกีฬาไทยนำสไตล์การเล่นแบบตะกร้อมาใช้ได้ดีในกีฬาเทคบอลพวกเขาเนี่ยมีโอกาสถึงแชมป์โลกอย่างแน่นอนคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าด้วยเทคนิคใหม่ๆจากกีฬาเซปักตะกร้อผมคิดว่าพวกเขาน่าจะขยายพื้นที่การเล่นในอนาคตเพราะบอลจะกระดอนค่อนข้างสูงทำให้ทีมรับไม่มีพื้นที่เพียงพอในการรับบอลในการแข่งขันคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าว้าวชอบสไตล์การเล่นเทคบอลของประเทศไทยพวกเขานำมาสู่การแข่งขันระดับนานาชาติและน่าจับตามองคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแต้มของไทยนะพวกเขาทำแต้มแบบไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ากีฬานี้อาจเหมือนเซปักตะกร้อที่อยู่บนโต๊ะผู้เล่นหลายคนรู้สึกสิ้นหวังเมื่อเจอลูกฟาดของผู้เล่นชาวไทย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ากรุณาอย่านำกีฬานี้มาสู่อาเซียน เพราะไม่อย่างนั้นอาเซียนพวกเขาจะผูกขาด คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเห็นปฏิกิริยาคนดูที่ทีมไทยตีลังกาตบลูกแล้ว รู้สึกปลื้มใจมาก อย่างน้อยก็ได้โชว์ทักษะให้โลกได้เห็น ถูกต้องที่สุดครับชาวไทย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าระยะเวลาอีกไม่นาน สองถึงสาม ปี ไทยพวกเขาจะเป็นทีมเหนือสุดของโลกอย่างแน่นอน ถ้าไม่มีการเปลี่ยนกฎกติกา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไทย ขอเวลาให้กับพวกเขาได้คุ้นเคยกับกีฬาประเภทนี้อีกสัก หนึ่งถึงสอง ปี เรียบร้อยแล้วครับผมก็จบไปแล้วครับ คอมเมนต์จากชาวต่างชาติที่พูดถึงนักกีฬาเทคบอลของทีมชาติไทยเข้ารวมแค่ครั้งแรกนะครับ
นี่ขนาด
แอดเชื่อเหลือเกินว่าครั้งต่อไปทีมชาติไทยของเราเข้าร่วม อาจจะมีแชมป์ติดไม้ติดมือมาก็ได้นะครับ อย่างไรครับผมฝากแฟนๆกีฬาชาวไทยทุกคนครับ มาช่วยกันส่งเสียงเชียร์ส่งแรงใจกับทัพนักกีฬาเทคบอลของพวกเรากันนะครับ แอดเชื่อเหลือเกินครับว่าอีกไม่นานทัพนักกีฬาเทคบอลของทีมชาติไทยเนี่ยยังไงก็ต้องมีแชมป์โลกกลับมาในประเทศไทยอย่างแน่นอนครับ เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับวันนี้แอดขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม เทคบอลสู้ๆนะคว้าแชมป์โลกมาให้ได้นะครับ สวัสดีครับ